พระคาถาโคทสัพ์เวลาสวดพระคาถาให้น้อมระลึกถึงหลวงพ่อดำเจ้าแห่งสงดงพรยาเย็นกับท่านอาจารย์อภิชิโตภิกขุเป็นที่สุดขอท่านมาประสิทธิพระคาถาให้ครั้งวิเศษนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะคะวาธรรมโม ชิมพีจะมหาเทโรชัยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขวาพุทโธชิมพีจะมหาเทโรชัยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระขวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาสังโฆชิมภีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวาธรรมโมชิมพรีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมพรีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสภะขวาพุทโธชิมทีรจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาวธรรมโมชิมทีรจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาวสังโฆชิมทีรจากมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระข่าวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระข่าวธรรมโมชิมภีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระขวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมภีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวาสังโฆชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวาพุทธโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระขวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโร <coping> ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมพ,พีจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาธรรมโมสิมพีรจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาสังโฆชิมพีรจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสภ pues mm nah. ะขวาพุทโธชิมพีรจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาวธรรมโมชิมพีรจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาวสังโฆชิมพีรจากมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระข่าวธรรมโมชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสภระขวาสังโฆชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภระขวาพุทโธชิมทีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภระขวาธรรมโมชิมทีจากมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขวาสังโฆชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระขาวาธรรมโมชิมพีรจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวาสังโฆชิมพีรจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวาพุทโธชิมพีรจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสระขวาพุทธโธชิมภีร์จากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสระขวาธรรมโมชิมภีร์จากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสระขวาสังโฆชิมทีจากมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุโทโธชิมท,จมท,มทมีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาธรรมโมชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระขวาสังโฆชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาธรรมโมชิมทีรจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวาสังโฆชิมธีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมภีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติป Sabbath, ิโสพระเขาวาพ,พุทโธชิมภีจากมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสภะขวาพุทโธชิมทีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาธรรมโมชิมทีรจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาสังโฆชิมทีรจากมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวพุทโธชิมธีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวธรรมโมชิมธีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระเขวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาสังโฆชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโ,โสพระเขาวาธรรมโมชิมพรีจรจะมหาเทโรชัยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมพรีจรจะมหาเทโรชัยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาพุทโธชิมพีจากมหาเทโร ชยัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสภะขวาพุทโธชิมทีจรจามหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาวธรรมโมชิมทีจรจามหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาวสังโฆชิมทีจรจามหาเทโร ชยัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันต uh ุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาธรรมโมชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระขวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทธโธชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาสังโฆชิมพีรจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระขวาธรรมโมชิมธีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขวาสังโฆชิมธีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสภะขวาพุทธโธชิมธีจามหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาธรรมโมชิมทีจามหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาสังโฆชิมทีจามหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุโทโธชิมทีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาธรรมโมชิมทีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมพีรจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมพีรจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพาระลังกาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาสังโฆชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพาระลังกาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทธโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพาระลังกาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโรชยัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมธีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลา,าพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาพุทโธชิมธีจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสภะขวาพุทโธชิมทีจามหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาธรรมโมชิมธีจามหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาสังโฆชิมธีจามหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวาพุทโธชิมทีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมภีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาพุทโธชิมภีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาสังโฆชิมทีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมทีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสภะขวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาภะลังลาพังภะวันตุมีอิติปิโสภะขวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาภะลังลาพังภะวันตุมีอิติปิโสภะขวาพุทโธชิมพีจะมมาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาสังโคชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสภะขวาพุโทโธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี <spe ech> อิติปิโสภะขวาธรรมโมชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี <spe ech> อิติปิโสภะขวาสังโฆชิมทีจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุโทโธชิมทีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมภีรจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระขาวาสังโฆชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวาพุทโทธชิมทีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวาธรรมโมชิมทีจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขวาสังโฆชิมธีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขวาพุทโธชิมธีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระขาวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขาวาพุทโธชิมพีจะมหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาธรรมโมชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระเขาวาสังโฆชิมพีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสภะขวาพุธโธชิมทีจามหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาธรรมโมชิมธีจามหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสภะขวาสังโฆชิมธีจามหาเทโร ชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาพุทโธชิมทีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมีอิติปิโสพระขวาธรรมโมชิมภีจากมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี อิติปิโสพระขวาสังโฆชิมภีจะมหาเทโรชัยยะเมตตาพระลังลาพังพระวันตุมี